ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเสนอ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงเอาไว้ก่อนปรินิพพาน ในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง ทุกย่างก้าว ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เหยียบย่ำยงบนกองกระดูกทั้งสิ้น ดังที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรากยังมั่นแม้ต้นไม้จะถูกตัดแล้ว มันก็สามารถขึ้นได้อีก เช่นเดียวกันเมื่อบุคคลยังไม่ถอนตัณหานุสัย ขึ้นเสียจากดวงจิต ทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกแน่ๆ ภิกษุทั้งหลาย น้ำตาของสัตว์ที่ร้องไห้เพราะความทุกข์โทมนัสทับถม ในขณะที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีจำนวนมากเหลือคณานับ สุดที่จะกล่าวได้ว่ามีประมาณเท่านั้นเท่านี้ กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีเล่า ถ้านำมากองรวมกันไม่ให้กระจัดกระจาย คงจะสูงเท่าภูเขา บนพื้นแผ่นดินนี้ไม่มี ช่องว่างเลย แม้แต่นิดเดียวที่สัตว์ไม่เคยตาย ปฐพีนี้เกลื่อนกลนไปด้วยซากสัตว์ที่ตายแล้วตายเล่า เป็นที่น่าสลดสังเวชจิตยิ่งนัก ทุกย่างก้าวของมนุษย์และสัตว์ เหยียบย่ำบนกองกระดูกนอนอยู่บนกองกระดูก นั่งอยู่บนกองกระดูก สนุกสนานเพลิดเพลินอยู่บนกองกระดูกทั้งสิ้น นี่คือ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่แสดงให้เห็นถึงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันเป็นแดนแห่งทุกข์นั้น มัน มีความยาวนาน ยากที่จะประมาณได้ น้ำตาของสัตว์ทั้งหลาย สุดที่จะ คณานับ กองกระดูกของสัตว์ทั้งหลาย เปรียบเสมือนภูเขาถ้าเอามารวมกัน ดังนั้นแล้ว ท่านทั้งหลาย ถ้า เรายังไม่สามารถที่จะ ถอนตัณหา ออกจากจิตวิญญาณของเราได้ เรายังมีความทะยานอยากอยู่ในจิตวิญญาณของเรา เราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารอันเป็นแดนแห่งทุกข์อีกแน่ๆ และ หาที่สุดไม่ได้ เพราะตราบใดที่เรายังไม่ได้พบหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อันเป็นสิ่งที่กำจัดตัณหา อุปาทาน ความยึดมั่น ความเห็นผิดแล้ว เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นเอง เมื่อเกิดมาก็ต้องมีทุกข์ประจำสังขารติดตามมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก หรือการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ทั้งหลายเป็นต้น ดังนั้นแล้ว เราท่านทั้งหลายควรที่จะสังเวช ที่จะ รู้สึกสลดจิต เพื่อที่จะนำ ดวงจิตของเรานั้นให้ออกจากกองทุกข์ เมื่อเรามีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสที่จะได้ศึกษาหลักธรรมที่ถูกต้อง เราก็ต้องปฏิบัติหลักธรรมให้ถูกต้อง เช่น ปฏิบัติในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติในเรื่องของโพธิปักษ์37 ประการ อานาปานสติ สติปัฏฐาน 4 อริยมรรคมีองค์ 8 เป็นต้น เมื่อ เราได้ศึกษาและปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว เราก็จะพ้นทุกข์จากวัฏฏะสงสาร ที่เวียนว่ายตายเกิดอย่างหาที่สุดไม่ได้ ดังนั้นแล้ว เราอย่าไปหลงทางผิด ไปติดเอาคำสั่งสอนที่บิดเบือนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องแท้จริง เอาคำสั่งสอนของข้าพเจ้าความรู้สึกนึกคิดของข้าพเจ้ามาสอน โดยที่ไม่คำนึงถึงบรรทัดฐานแห่ง พระไตรปิฎกและความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ว่าปฏิบัติแล้วมันให้ผลจริงได้ประการใด พระพุทธเจ้าสอนเรา ให้เจริญอานาปานสติ หายใจเข้าพูด หายใจออกโท หายใจเข้าพูด หายใจออกโทนับหนึ่ง หายใจเข้าพูด หายใจออกโทนับสอง อันนี้ เป็นในส่วนที่ขยายออกมาจากอานาปานสติที่เป็นพื้นฐาน ตามหลักของพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าสอนว่าหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัด หายใจออกสั้นก็รู้ชัด หายใจเข้ายาวก็รู้ชัด หายใจออกยาวก็รู้ชัด ดังนั้นเราก็ต้องเอาหลักธรรม อันเป็นบรรทัดฐานนี้ไปปฏิบัติ คือใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือในการเจริญสติอยู่เสมอ ไม่ต้องย้ายไปที่อื่น ไม่ต้องย้ายไปที่ท้อง ไม่ต้องย้ายไปที่ขา ไม่ต้องย้ายไปที่ เข่าหรือว่าย้ายไปที่ส่วนต่างๆ ไม่ใช่ยืนหนอยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญอานาปานสติ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นตามความเป็นจริง จนทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในกองสังขารว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา มันเป็นสิ่งสกปรก มันเป็นรังแห่งโรคดังนี้เป็นต้น จึงจะกำจัด วัฏฏะสงสารกำจัดการเวียนว่ายตายเกิด กำจัดกองทุกข์ของเราให้สิ้นไปได้ จะช้าหรือจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของแต่ละคน ดังนั้นขอให้ทุกคนศึกษาและปฏิบัติให้ถูกต้อง อย่าหลงทางอย่าหลงประเด็น แล้วมันก็จะสำเร็จประโยชน์ไปตามสถานภาพที่ ทุกคนพึงปฏิบัตินั่นเอง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย จง ส่งเสริมโดยบันดาลให้เราท่านทั้งหลาย รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง พ้นจากวัฏฏะสงสารอันเป็นแดนแห่งทุกข์ที่เวียนว่ายตายเกิดกันมายาวนาน โดยทั่วหน้ากันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ